ถ่ายภาพบรรยากาศหน้าบ้านมาฝากจ้ะพี่น้อง อันนี้แหละจ้ะเฮือนฉันเป็นหลังสุดท้ายของหมู่บ้าน หลังเฮือนก็สิเป็นทุ่งนาวิวสวยๆแบบนี้เลยหญิงภาพบรรยากาศตอนนี้ฉันถ่ายตอนห้าโมงแลงเนาะจ้า แดดร่มลมตกก็เลยย่างมาเลาะหลังบ้านหญิงพ่อฉันก็กำลังสิมาตัดหญ้าเนาะจ้ะบรรยากาศท้องทุ่งนาของเฮานะคะ กลับเข้ามาเฮือนจ้าหลานน้อยมาแต่ตลาดพอดีเนาะค่ะพาอีแม่เขาไปซื้อขนมขนมซื้อของมาขายนะคะ บ้านฉันห่างจากตัวอำเภอประมาณห้าหกกิโลหญิงก็เลยต้องขับรถใหญ่เข้าไปซื้อของอยู่ในตัวอำเภอมาขายเนาะค่ะหลานก็มาจัดได้หญิงจิกถอกจิกทุงไปลำพังแม่ฉันอยู่ร้านคนเดียวเราบ่เคยได้จัดดอกจ้ะเราว่ามันอุยุอะยะเราบ่อยากจีกกองออกมาให้ขี้ฝุ่นมันจับหั้นนะเฮือนฉันผันเป็นทางดินแดงอยู่แม่หญิงหลานน้อยฉันน้องมีนานะคะก็มาจัดแต่งแบ่งบายเลยจ้าฉีกถุงแล้วก็จัดเรียงเลยค่ะ เพิ่นละเว้าแม่หญิง หนูรู้แล้วว่าทำไมคุณยายถึงไม่ชอบจัดร้านทำไม ก็เพราะยายขี้เกียจไงเพิ่นว่า ยายเพิ่นหัวตายบาดไปนะคะ จัดของแล้วแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิกินปลาเผาหญิงเอ้ยขอบว่าความจำโทรศัพท์โทรศัพท์ฉันก็รุ่นเก่าแล้วหญิงตั้งแต่ ไอโฟน สิบเอ็ดพุ่นนะคะ ความจำเต็มฉันละไล่ลบคลิป ฉันว่าฉันลงคลิปตัดต่อคลิปไว้เรียบร้อยแล้วแม่มาเบิ่งแล้วบ่มีสิพากเสียงพากหยังกะพันบ่มีคลิปปลาเผาฉัน มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่อยู่บ้านอีกคืนเดียวเนาะค่ะตื่นมื้ออื่นเช้าเฮาก็สิเมือกรุงเทพแล้วจะหญิง ก็เลยพากันไปซื้อปลานิลมาเผาซื้อมาเผาหั่นสามตัวนะคะ กินกันสองครอบครัวจากเขาเสาทมเพิ่นก็มากินนำเนาะจ้ะส่วนนางอีทหันกลับอุดรเรียบร้อยแล้วหญิงมีหน้าเพิ่นก็คิดฮอดชายพี่หลายเนาะค่ะได้เบิ่งแต่รูปเบิ่งแต่วิดีโอเอาอ้อนแอนก็มากินนำโพะก็มากินนำนะคะมื้อนี้พากันกินจุ่มกินซุ่มกันอีกคือเก่าจ้าเมี่ยงปลาเผาแล้วก็ตำแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีย่างหมูสวรรค์ร้านฉันน่ะอุตส่าห์รีวิวนะจ๊ะหญิงทอดปลากระป๋องผัดปลากระป๋องของนางหั่นน่ะนางเฮ็ดเองใส่กระทะใส่เตาถ่านนางเองฉันถ่ายคลิปไว้แล้วแล้วมันละลบเหียแม่หญิงหายไปไสก็บ่รู้แอปตัดต่อซุมื้อซุเว็นนี่มันก็บ่ให้พื้นที่ความจำแล้วฉันลดบ่มีอีหยังสิแบบว่าเก็บความทรงจำไว้ได้เลยเนาะค่ะก็ตัดต่อได้เท่าที่มีเนาะจ้ะพี่น้องค่ะขาดช่วงแน่ขาดตอนแน่บ่เข้าใจแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คลิปนี้สิลงอยู่ในช่องไอใช่เวงนะคะหกโมงเช้าของทุกวันเนาะค่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจใหม่ของไอใช่เวงแน่เด้อจ้ะเป็นอีกหนึ่งเพจสำรองของเพจเฮานี่แหละค่ะมื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคนมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี่แหละสวัสดีเด้อค่ะ